ผักกาดขาวหัวนี้นะคะ ซื้อมาตั้งแต่วันที่ 19 ตุลา วันนี้วันที่ 27 ตุลา ก็ประมาณ 8 วันแล้วนะคะ ตอนแรกหัวใหญ่มาเต็มๆ ตอนนี้ก็ใช้ไปบ้างแล้วนะคะ เห็นไหมสภาพยังดูดีอยู่เลย เดี๋ยวจะมาบอกวิธีเก็บรักษา ผักกาดให้มันอยู่ได้นานนะคะ ว่าทำยังไงมั่ง อันนี้คือ ที่เด็ดใบกินไปแล้วนะ ปกติจริงๆชอบซื้อแบบหัวมากกว่า เพราะว่ามันจะเก็บได้นานนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็จะมีขายแบบตัดเป็นซี่ๆขายด้วย1/4 1/8 เพราะบางคนเขาอยู่ตัวคนเดียวเนาะ คราวนี้วิธีการเก็บนะคะ ก็ง่ายๆเลย เอากระดาษ kitchen paper 1 แผ่น รอง ตูด แล้วก็ตอนแรกเช็ดให้แห้งก่อนก็ดีนะ แล้วก็นี่ค่ะ แล้วก็ใช้แรปนะคะ ห่อ เลย ห่อให้สนิทที่สุด ห่อให้สนิทที่สุด นี่หัวเริ่มเล็กแล้ว ห่อให้สนิทนะคะ ข้างบนนี่เหลือเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา แรปอีกอันนึงห่อ เพราะตอนแรกหัวมันใหญ่กว่านี้มาก มันต้องใช้แรป2อันนะคะ ก็ห่ออย่างนี้ ประมาณนี้ คราวนี้มันยังเหลือข้างบน ก็ใช้แรปอีกอันหนึ่ง ห่อ ก็โชว์ นี่ ก็ห่ออย่างนี้นะคะ นี่เลย ค่ะ หลังจากห่อเรียบร้อยนะคะ ไม่มี ดูมีอากาศเข้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ แค่อย่าให้มันชื้น ก็เอาไปเก็บในตู้เย็น อุณหภูมิประมาณ 2-6 องศาเซลเซียส หรือในช่องเก็บผักก็ได้ แต่ถ้าช่องเก็บผักมันสูงไม่พอสำหรับอันนี้ค่ะ ให้ใส่ช่องธรรมดาก็ได้ ช่องตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ แต่วิธีการเก็บคือเก็บในแนวตั้ง อย่างนี้นะคะ ก็จะเก็บอยู่ได้เป็นเดือนเลย อันนี้คือเกษตรกร ที่ปลูกผักเขาบอกมานะ เอาไปลองทำกันดูค่ะ นี่นะคะสำหรับตัวเองในการเก็บก็คือถ้าเกิดเป็นหน้าเนี่ยฤดูเนี้ยเดือนตุลาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยหน้าหนาวก็คือจะเก็บไว้ข้างนอก โซนด้านหน้าบ้าน เวลาเก็บนะคะ เก็บในแนวตั้ง อย่าวางนอน ถ้าวางนอนปุ๊บผักมันจะช้ำแล้วมันก็จะเสียง่ายนะคะ ให้เก็บในแนวตั้งแนวอย่างนี้นะคะ